ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ หลังจากช่วงวิกฤตโควิด ลุงแจ็คกับป้าตุ่น ก็ได้ออกตระเวนหาที่พักในตัวเมือง เพราะลุงแจ็คได้เข้าทำงานกับร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด ทั้งสองขับรถหาห้องเช่ากันอยู่นาน ก็มีแต่ห้องพักราคาแพงๆ จนทั้งสอง ได้ขับรถเข้ามาในซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ก็พบเข้ากับห้องเช่าที่ขึ้นป้ายว่าว่างให้เช่า และราคาก็ไม่ได้สูงมาก ทั้งคู่รีบเข้าไปติดต่อขอเช่าห้อง ผมขอดูห้องว่างหน่อยได้ไหมครับ พอดีสนใจอยากจะย้ายเข้ามาอยู่วันนี้เลย เพราะอีกวันสองวันผมก็ต้องเริ่มทำงานแล้ว ได้เลยครับ เดินตามผมมาเลย เดี๋ยวผมเปิดห้องให้ดู ลุงแจ็คและป้าตุ่น หลังจากได้ดูห้องสมใจแล้ว ก็ได้ออกมาคุยรายละเอียดต่างๆกับเจ้าของห้องพัก และตัดสินใจเช่าอยู่ที่นี่ พอถึงวันเริ่มงาน ลุงแจ็ค ก็ได้เดินทางไปทำงานแต่เช้าตรู่ และกลับจากที่ทำงานในช่วงเย็น อย่างที่พนักงานทั่วไปทำกัน ลุงแจ็ครู้สึกชอบที่ทำงานแห่งนี้มาก ส่วนป้าตุ่นที่ยังหางานไม่ได้ ก็นั่งร้อยมาลัยไปส่งที่ตลาดสดใกล้ๆ พออยู่กันไปได้เดือนกว่าๆ ลุงแจ็คก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มกลับห้องดึก และนับวันก็ยิ่งดึกขึ้นเรื่อยๆ และช่วงหลังๆมา ก็มักจะเมากลับมาห้องอยู่เสมอ จนทำให้ลุงแจ็คและป้าตุ่นมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง
ที่กลับดึกๆน่ะ ไปหาอีนางคนนั้นมาอีกแล้วใช่ไหม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ สายโทรออกก็มีแต่เบอร์มัน เมียตัวเองแท้ๆเคยคิดจะโทรหากันบ้างไหม
มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ข้าละเบื่อจริงๆ บ่นได้บ่นดี บ่นอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทำงานมาก็เหนื่อยพอแล้วนะเว้ย วันนี้ทั้งคู่ ทะเลาะกันรุนแรงกว่าทุกครั้ง และด้วยความที่ลุงแจ็คเป็นคนโมโหร้าย ทำให้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอย่างหนัก เสียงโหวกเวกโวยวายของทั้งสองคนดังลั่นไปทั่วบริเวณ จนทุกคนต้องออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามหรือพูดอะไร เพราะต่างคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย เสียงทะเลาะกันของทั้งสองคนดังอยู่นาน สักพักก็เริ่มเบาลงและเงียบไป พอรุ่งเช้าทั้งคู่ก็ตื่นมาด้วยร่างกายที่ฟกช้ำไปทั้งตัว ลุงแจ็คที่รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวจึงไม่ไปทำงานในวันนี้ และในระหว่างที่ทั้งสองคนออกมาที่หน้าห้อง ก็ได้พบว่าห้องข้างๆของเขานั้นกำลังขนของย้ายออกกัน ทั้งสองได้แต่คิดในใจว่าเป็นเพราะพวกเขาทะเลาะกันเสียงดังอยู่บ่อยๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าเดินไปถาม และในคืนเดียวกันนั้นก็ได้มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคน ระหว่างที่ทั้งสองคนหลับอยู่ในห้อง กลางดึก ก็ได้มีเสียงเท้าเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องของพวกเขา เสียงเท้านั้นเดินวนเวียนไปมาไม่ไปไหนมาไหนสักที ทำเอาทั้งคู่ไม่สามารถข่มตานอนได้ พอลืมตาขึ้นมาดูก็พบเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดฝันอยู่ตรงหน้า ผีชายแก่นุ่งชุดขาวหน้าตาเหี้ยมโหด จ้องเขม็งมาที่พวกเขาด้วยสายตาอันดุร้าย ออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเอ็ง ผีชายแก่ พูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น พอพูดจบ ก็เดินทะลุประตูหายออกไป สิ่งที่เห็น ทำเอาทั้งสองคนนอนไม่หลับกันทั้งคืน ทั้งคู่ใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นเขาจะกลัวกัน ในเย็นวันหนึ่งลุงแจ็คและป้าตุ่นได้พากันออกไปกินข้าวนอกบ้าน กว่าจะกลับมาถึงห้องพักนั้นก็เป็นเวลาที่มืดค่ำเข้าไปแล้ว พอขับรถกลับมาถึง ก็เห็นร่างชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ที่ปากทางเข้าหอพัก เมื่อขับรถเข้าไปใกล้ๆและได้เพ่งสายตามองให้ดี ทั้งคู่ก็ต้องตกใจเมื่อชายแก่ที่พวกเขาเห็นนั้น คือคนเดียวกันกับชายแก่ที่พวกเขาเจอในคืนก่อน กูบอกให้มึงออกไป ทั้งสองเห็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ทำใจให้นิ่งแล้วขับรถเลี้ยวเข้าหอพัก โดยไม่หันไปมองชายคนนั้น พอรุ่งเช้าทั้งสองก็ได้สังเกตเห็นว่าห้องเช่าห้องอื่นๆได้ย้ายออกไปกันจนหมดแล้ว เหลือเพียงแต่ห้องของพวกเขากับเจ้าของหอพักที่ยังอยู่ที่นี่ ว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงย้ายออกกัน ไม่ใช่เพราะรำคาญพวกเราทะเลาะกันหรอก หอผีสิงแบบนี้ใครมันจะกล้าอยู่ต่อวะ ถึงคิวเราต้องย้ายออกบ้างแล้วแหละ
จะย้ายไปอยู่ไหนล่ะ ที่พักก็ยิ่งหายากๆอยู่ เงินก็ไม่ค่อยจะมี
ถึงไม่มีที่พักก็ไม่อยู่มันแล้วแบบนี้ หนีไปนอนข้างทางยังจะดีกว่า ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเดินไปแจ้งกับเจ้าของหอพักว่าจะขอย้ายออกนั้น เขาก็ได้เห็นหลวงพ่อสายกับตาเอียงที่เป็นญาติห่างๆของทั้งสองคนเดินมาพร้อมกับเจ้าของห้องพัก หลวงพ่อกับตาเอียงมาทำอะไรหรอครับ ลุงแจ็คเอ่ยปากถาม แต่ทว่าก็ไม่มีใครตอบเขา ราวกับว่าไม่มีใครเห็นลุงแจ็คกับป้าตุ่นเลย เจ้าของห้องพักเดินนำหลวงพ่อสายกับตาเอียงไปที่หน้าห้องพักของลุงแจ็คกับป้าตุ่น พอถึงหน้าห้อง เจ้าของห้องพักก็เปิดประตูห้องออก ส่วนตาเอียงก็ไม่รอช้า ปูห่อผ้าขาวที่ข้างในมีดอกไม้ธูปเทียนและอาหารคาวหวานและจุดธูปเทียนขึ้นมาปักไว้ แล้วหลวงพ่อสายก็เริ่มอาราธนาบทสวดมนต์ ลุงแจ็คกับป้าตุ่น ยืนงงสงสัยกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พอจบบทสวดมนต์ตาเอียงก็ได้เอ่ยปากพูดขึ้น แจ็คเอ้ยตุนเอ้ย กลับบ้านเรานะหลาน พวกเจ้าตายจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้ายังไม่รู้ตัวก็รู้เถอะนะ ทำใจให้ดีแล้วกลับบ้านเราเถิด ลุงแจ็คกับป้าตุ่น ถึงกับน้ำตาไหลนองหน้า จริงๆแล้วนั้นลุงแจ็คกับป้าตุ่นได้ตายไปแล้วตั้งแต่วันที่พวกเขาทะเลาะกันอย่างหนัก เนื่องจากความรุนแรงของการทะเลาะกันในคืนนั้น ทำให้ลุงแจ็คได้พลั้งมือทำร้ายป้าตุ่นจนอาการสาหัสและสิ้นใจไปในที่สุด ส่วนลุงแจ็ค เมื่อได้เห็นป้าตุ่นสิ้นลมไปแล้ว ด้วยความตกใจจึงเกิดอาการช็อกจนหัวใจวายเฉียบพลัน ล้มฟุบไปอีกคน หลังจากคืนนั้นเจ้าของห้องพักรู้สึกผิดสังเกต ว่าสองลุงป้าไม่ยอมออกไปไหนมาไหนเลย จึงได้เข้าไปเคาะห้องเรียก แต่ก็ไม่มีใครตอบ จึงถือวิสาสะเปิดห้องเข้าไป และได้พบเข้ากับร่างไร้วิญญาณของลุงแจ็คและป้าตุ่น เจ้าของห้องพักจึงได้รีบแจ้งกับทางตำรวจ และได้ติดต่อญาติๆมาเอาศพกลับไปทำพิธีที่บ้าน จริงๆแล้วนั้นผีตาแก่ที่สองลุงป้าพบก็คือผีเจ้าที่ ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้มาอย่างเนิ่นนาน และผู้ที่เข้ามาอยู่ห้องรายอื่นที่ย้ายกันออกไปก็ไม่ใช่เพราะกลัวผีตาแก่อย่างที่ลุงแจ็คกับป้าตุ่นคิด แต่แท้จริงแล้วพวกเขากลัวผีลุงแจ็คกับป้าตุ่นที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วต่างหาก พอตกดึก ก็จะมีเสียงดังออกมาจากห้องของลุงและป้า บ้างก็เห็นออกมาเดินเล่นบางทีก็มีเสียงทะเลาะกันจนทำเอาผู้เช่ารายอื่นๆกลัวจนย้ายของออกกันหมด ส่วนเจ้าของห้องพักไม่รู้จะทำยังไงก็ได้ไปบอกกับญาติของลุงและป้า ตาเอียงที่เป็นญาติจึงนิมนต์หลวงพ่อสายเข้ามาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณกลับบ้าน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเจอผีลุงแจ็คและป้าตุ่นอีกเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ